วันนี้นะครับสถานการณ์ความตึงเครียดหรือว่าสถานการณ์ความขัดแย้งกันที่เกิดขึ้นใน บริเวณพื้นที่ตามแนวตะเข็บชายแดนไทยเขมรเนี่ยคนไทยเราก็ต้องเข้ามาเฝ้าจับตามองดูนะครับว่าเหตุการณ์ความตึงเครียดในยกที่2เนี่ยมันจะมีการยกระดับไปเป็นสงคราม และก็มันจะเป็นการยกระดับทำให้ทั้งสองฝั่งประเทศเนี่ยมีการนำกำลังเข้ามาห้ำหั่นกันหรือไม่ เราก็ต้องเข้ามาเฝ้าติดตามดูครับเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในทางฝากฝั่งของเขมรเนี่ย มันได้ มีการเพิ่มนะครับในวิธีการยั่วยุให้เกิดขึ้นตามแนวเขตชายแดนเพื่อที่จะทำให้ทางฝั่งของทหารไทยเนี่ยเกิดอาการปรี๊ดแตกครับในการที่จะใช้กลุ่มมวลชนนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางฝั่งของเด็กผู้หญิงคนชราคนเฒ่าคนแก่นี่แหละครับเข้ามากดดันเข้ามาประท้วงตามบริเวณที่ทางฝั่งของไทยเนี่ยได้กั้นลวดหนามไว้นี่คือสิ่งที่มันเป็นแผนของทางฝั่งของฮุนเซนแหละครับ และในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับพี่ๆน้องครับ ทางฝั่งของไทยกับทางฝั่งของเขมรเนี่ยหลังจากที่มีการรบกันในยกแรกเนี่ยมันทำให้สถานการณ์ ความอดอยากปากแห้งมันได้เกิดขึ้นในทางฝากฝั่งของประเทศเขมร เพราะว่าเศรษฐกิจหรือว่าอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆเนี่ยส่วนมากนะครับประเทศเขมรเนี่ยจะรับสินค้าเนี่ยมาจากทางฝากฝั่งของประเทศไทยด่านทุกด่านที่อยู่ตามแนวเขตชายแดนไทยมันจะเป็นด่านที่มีการค้าขาย ทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยกันเป็นจำนวนมากมายมหาศาลเป็นจำนวนเป็นพันๆล้านต่อปีครับพี่ๆน้องครับนี่คือสิ่งที่มันทำให้ไอ้กลุ่มคนที่มันมีผลประโยชน์ตอนนี้มันเกิดความ เดือดร้อนเพราะว่าผลประโยชน์ที่มันที่จะต้องได้รับเข้ากระเป๋าของมันมันลดน้อยถอยลงไปเพราะเกิดจากการที่ทางฝั่งของไทยทางฝั่งกองทัพไทยเนี่ยได้ปิดกั้นชายแดน มันก็เลยทำให้ไอ้กลุ่มคนพวกนี้แหละครับมันต้องทำทุกวิธีทางในการที่จะทำยังไงก็ได้นะครับเพื่อที่จะได้ลำเลียงสินค้าเข้าไปขายยังฝั่งของประเทศเขมร ซึ่งในช่วงที่ผ่านมามันก็มีเรื่องมีราวหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่ทางฝั่งของผู้หลักผู้ใหญ่ของไทยบางกลุ่มบางพวกเนี่ยได้เข้าไปติดต่อกับทางฝั่งของลาวแล้วเพื่อที่จะให้ทางฝั่งของลาวรับสินค้าจากทางฝั่งของไทย ข้ามด่านไทยลาวแล้วก็ไปขายยังผืนแผ่นดินเขมรนะครับมันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวกันขึ้นมา ซึ่งเรื่องราวต่างๆเหล่านี้แหละครับพี่ๆครับมันทำให้เกิดความ ไม่พอใจให้เกิดขึ้นกับคนไทยทั้งแผ่นดิน สำหรับวันนี้แหละครับพี่ๆครับเรื่องราวต่างๆที่ผมจะนำมาพูดในวันนี้เนี่ยผมก็จะนำเรื่องนี้มาพูดด้วยซึ่งวันนี้ผมจะนำมาพูด2เรื่อง เรื่องแรกก็คือเรื่องของกลุ่มขบวนการกลุ่มนี้แหละครับมันได้มีการติดต่อประสานงานกับทางฝั่งของไทยยังไงมันมายังไงแล้วใครคนไหนมันเป็นตัวต้นตัวตีตัวหลักของมันเนี่ยมาติดต่อนำสินค้าเข้าไปขายยังทางฝั่งของประเทศเขมรเนี่ยมันติดต่อทางฝั่งของไทยแล้วข้ามฝั่งไปลาวยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะนำมาเล่าให้ฟัง และอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะนำมาเล่าก็คือการตั้งคณะกรรมการมาประชุม JBC ตามแนวเขตชายแดนนะครับให้ทหารทั้งสองฝั่งมาคุยกันแล้วทางฝั่งของไทยก็มีการยื่นข้อเสนอไปในหลายเรื่องหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกสแกมเมอร์พวกนี้ที่ทางฝั่งของเขมรมันให้ความช่วยเหลืออยู่ให้ความอุดหนุนอยู่ตอนนี้แหละครับ ซึ่งเรื่องราวต่างๆทางฝั่งของเขมรมันปฏิเสธจากการที่มันปฏิเสธเนี่ยมันเกิดสาเหตุกลใดและมันมีเรื่องราวมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะนำความจริงมาเล่ามาแฉให้กับพี่ๆน้องได้รับชมรับฟังกันในวันนี้2เรื่องครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันนี่แหละครับพี่ๆน้องครับ ผมขุนกะเพราเนี่ยก็ขอฝากให้พี่ๆน้องช่วยกันกดไลค์กดแชร์เรื่องราวต่างๆที่ผมขุนกะเพราได้นำมาพูดเนี่ยออกไปให้เยอะๆครับให้คนไทยได้รู้ให้คนไทยได้เห็นนะครับคนไทยที่ยังไม่ได้รู้จะได้รู้คนไทยที่ยังไม่ได้เห็นจะได้เห็นนี่แหละครับและเรื่องราวต่างๆนี้มันเป็นเรื่องราวที่เป็นชั้นความลับนะครับผมพูดตรงๆว่าเรื่องราวที่ผมได้นำมาพูดในวันนี้ทั้งสองเรื่องมันเป็นเรื่องราวที่เป็นชั้นความลับ ซึ่งไม่มีสื่อทางช่องไหนจะมาพูดกันนี่แหละครับ แต่เมื่อพี่ๆน้องเข้ามารับชมรับฟังกันแล้วเนี่ยจะเชื่อก็สุดแล้วแต่ท่านไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่ท่านละครับถ้าเชื่อก็แชร์กันออกไปให้เยอะให้คนไทยได้รู้ให้คนไทยได้เห็นนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ย เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นระหว่างคนไทยกับคนเขมรทุกวันนี้เนี่ยระหว่างมีการนำทหารเข้ามาห้ำหั่นกันทุกวันเนี่ยประเทศไทยกำลังเผชิญกับอะไรบ้างนะครับและความเป็นจริงมันเป็นยังไงบ้างนะคนไทยจะได้รู้คนไทยจะได้เห็นครับช่วยกันแชร์ไปให้เยอะ พี่ๆน้องท่านไหนที่ต้องการที่จะขุนกะเพรานำเรื่องความจริงมาแฉนำความจริงมาตีแผ่กับคนไทยที่ได้รับรู้รับทราบนี่ครับต้องการที่จะสนับสนุนช่องขุนกะเพราให้โตต่อไปเรื่อยๆเนี่ย พี่ๆน้องก็ช่วยกันสนับสนุนได้ทางหมายเลขบัญชีหรือว่าหมายเลขพร้อมเพย์ที่ผมได้ขึ้นให้ดูนี่แหละครับ ซึ่งช่องขุนกะเพราจะอยู่รอดหรือว่าจะโตไปเรื่อยก็จากการที่พี่ๆน้องที่มาติดตามขุนกะเพราเนี่ยช่วยกันสนับสนุนนี่ครับผมก็ต้องขอขอบคุณ พี่ๆน้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาสนับสนุน อ่ะเข้าเรื่องเข้าราวกันเลยครับวันนี้จัดหนักจัดเต็มทั้งสองเรื่องครับนำความจริงมาแฉนำความจริงมาเปิดเผยให้กับคนไทยได้รู้ให้กับคนไทยได้เห็นเลยครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของการที่ทางฝั่งของเขมรเนี่ย เมื่อมันมีสงครามกับไทยทำสงครามกันเกิดขึ้นมาเนี่ยแล้วทางฝั่งของไทยด้วยการที่ต้องการที่จะปิดกั้น ประเทศเขมรด้วยการที่ไม่ให้สินค้าต่างๆที่นำเข้าไปจำหน่ายในประเทศเขมรเนี่ยมันเล็ดลอดผ่านเข้าไปในพื้นแผ่นดินเขมรได้เพื่อที่จะเป็นการกดดันให้ทางผู้นำเขมรให้คนเขมรเนี่ยมันยอมรับในกฎกติกามารยาทสากลยอมรับที่จะมาคุยกันแต่โดยดีนะครับมาหาทางออกด้วยกันแบบที่ว่าไม่ต้องมาใช้อำนาจแบบโหแบบเด็กเกเรแบบนี้นะครับ มันก็ทำให้ทางฝั่งไทยปิดกั้นชายแดนครับแล้วทำให้คนทางฝั่งประเทศเขมรมันอดอยากปากแห้งเพราะว่าสินค้าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกน้ำปลาเกลืออะไรผงชูรสทุกสิ่งทุกอย่างเขมรล้วนแต่ใช้จากสินค้าไทยมันก็เลยทำให้ตอนนี้สถานการณ์ในพื้นแผ่นดินเขมรตอนนี้มันอดอยากปากแห้งกันเพราะสินค้ามันขาดตลาด เมื่อเป็นอย่างนี้แหละครับพี่เลี้ยงครับมันก็เลยทำให้มีกลุ่มขบวนการคนไทยบางกลุ่มบางพวกเนี่ยก็ได้พยายามที่จะเล็ดลอดนำเสบียงหรือว่านำสินค้าต่างๆเล็ดลอดนำไปขายในยังฝั่งทางฝั่งของประเทศเขมรนะครับด้วยการเป็นกองทัพมดนี่แหละครับพี่น้องครับเล็ดลอดไปตามบริเวณแถวพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีที่อยู่ติดกับชายแดนลาวครับ มันมีการใช้ลำเลียงโดยวิธีการใช้กองทัพมดเนี่ยเดินลัดเลาะไปตามภูมิประเทศนะครับแล้วก็ไปลงที่เมืองสุขุมาในพื้นที่ทางฝั่งประเทศลาวซึ่งบริเวณดังกล่าวมันเป็นพื้นที่เป็นแม่น้ำโขงแล้วเมื่อไปถึงเมืองสุขุมาแล้วเนี่ยมันก็ได้มีการลำเลียงทางเรือไปลงที่เมืองโขงนะครับพอไปถึงเมืองโขงเนี่ย มันก็จะลำเลียงสินค้าที่นำมาจากประเทศไทยเนี่ยออกจากเมืองโขงไปขึ้นที่เมืองสตึงเตรงนะครับซึ่งเมืองสตึงเตรงเนี่ยอยู่ติดกับเมืองโขงอยู่ติดกับแขวงจำปาสักของเขมร มันขนสินค้าจากฝั่งไทยเป็นกองทัพมดแบบชนิดที่ว่าน่าชื่นตาบานเจ้าที่ไม่เข้าไปจับกลุ่ม นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแหละครับพี่เมงครับมันจึงทำให้ประเทศไทยไม่ได้รับเงินภาษีนะครับในการที่จะต้องขนสินค้าข้ามแดนซึ่งสินค้าต่างๆที่จะนำไปขายนอกประเทศมันต้องผ่านจุดผ่านแดนผ่านศุลกากรนะครับเพื่อที่ให้ทางฝั่งของไทยได้เก็บเงินภาษี แต่ไอ้พวกกองทัพมดนะครับพวกไอ้ตัวเป็นไทยแต่ใจเป็นทาสเขมรเนี่ยมันใช้เส้นทางตามธรรมชาตินะครับนำสินค้าเนี่ยไปขายยังฝั่งของเขมรมันเลยทำให้ทางประเทศไทยสูญเสียรายได้เป็นจำนวนมากแต่เมื่อคุณตะเภานะครับพี่ๆนะครับได้นำเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ได้นำมาพูดมันทำให้เจ้าที่ไม่ว่าจะเป็นตำรวจตชดไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆได้เข้าไปจับกลุ่มพื้นที่บริเวณดังกล่าวไอ้กลุ่มคนพวกนี้แหละครับมันไม่สามารถที่จะข้ามไปขายในผืนแผ่นดินเขมรได้ ตามเส้นทางตามธรรมชาติไอ้กลุ่มกองทัพมดที่ผมได้เล่ามามันทำงานแบบง่อยแดกครับมันก็ต้องหาเส้นทางใหม่เพราะไอ้กลุ่มคนไทยกลุ่มหนึ่งเนี่ยมันหวังแต่ผลประโยชน์เอาเงินเข้ากระเป๋าของมันอย่างเดียวครับโดยไม่สนใจความมั่นคงของพื้นแผ่นดินไทยเลยว่าตอนนี้ไทยกับเขมรมันมีการขัดแย้งกันมีการนำกำลังทหารนี่เข้ามาห้ามหันกันมันเป็นความมั่นคงของพื้นแผ่นดินไทยแต่ไอ้กลุ่มคนพวกนี้ไม่สนใจแล้วครับ ทั้งที่กองทัพไทยได้ปิดด่านเพื่อที่จะบีบบังคับให้เขมรเนี่ยยอมเข้ามาตกลงตามกติกามารยาทของไทยที่ได้วางเอาไว้นะครับแต่คนพวกนี้มันไม่สนใจ เขมรอดอยากพวกนี้มันต้องหาทุกวิธีทางในการที่จะลำเลียงเสบียงอาหารไปขนส่งให้กับทางฝั่งของประเทศเขมรได้มีอยู่มีกิน มันก็เลยทำให้คนไทยไม่พอใจครับแต่สิ่งที่ผมได้รับทราบข้อมูลข่าวสารมาก็คือตอนนี้นะครับในห่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่ฝั่งกองทัพมดมันทำงานไม่เป็นผลเพราะว่าโดนเจ้าที่ทางฝั่งไทยสกัดจับกลุ่มไว้เนี่ย มันก็เลยเปลี่ยนวิธีใหม่ ซึ่งวิธีนี้นะครับมันเป็นความร่วมมือกันในระหว่างประเทศลาวกับประเทศเขมรนะครับซึ่งทั้งประเทศลาวกับประเทศเขมรเนี่ยมันร่วมมือกันในการที่จะมาติดต่อประสานงานกับทางฝั่งของผู้หลักผู้ใหญ่ของทางฝั่งไทยบางคนบางกลุ่มบางพวกเนี่ยมาติดต่อซื้อสินค้าจากทางฝั่งของไทยแล้วก็นำสินค้านี่แหละครับลำเลียงผ่านด่านของไทยกับลาวนะครับแล้วก็นำสินค้าไทยเนี่ยที่มันลำเลียงสินค้าเป็นขบวนรถเป็นจำนวนมากมายหลายคันเนี่ยเข้าไปในลาวแล้วก็ออกไปทางด่านหนองนกเขียนนะครับแล้วก็เข้าไปในฝั่งของประเทศเขมรไปจำหน่ายในประเทศเขมรมันมีคลิปเรื่องราวที่ผมเคยได้นำมาให้ดูซึ่งกลุ่มคนพวกนี้แหละครับพี่น้องครับผมจะมาแฉให้ฟังว่าไอ้กลุ่มคนพวกนี้มันเป็นใคร กลุ่มคนพวกนี้ก็คือ ฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งของเขมรอีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งของลาว ซึ่งฝั่งของเขมรกับฝั่งของลาวนี่มันจับมือกันฝั่งของเขมรคนที่มาทำงานในร้านนี้นะครับมันเป็นหลานของไอ้ฮุนเซนเป็นหลานคนที่สนิทกับไอ้ฮุนเซนเลยครับซึ่งไอ้หลานคนนี้เนี่ยมันจะเป็นคนที่ทำหน้าที่ในการฟอกเงิน เงินทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่มันได้จากทางฝั่งของเขมรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ว่าจะเป็นพวกบ่อนคาสิโนไม่ว่าจะเป็นพวกสแกมเมอร์ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นเงินที่ได้มาจากสิ่งที่มันผิดกฎหมายในฝั่งของประเทศเขมรเนี่ยไอ้ฮุนเซนมันก็จะให้หลานคนนี้ในการที่จะนำเงินพวกนี้มาฟอกนะครับในพื้นที่ทางฝั่งของประเทศลาวแล้วเมื่อมันมาอยู่ในพื้นที่ทางฝั่งของประเทศลาวแล้วนะครับปรากฏว่า มันมาจับมือร่วมกันกับทางลูกชายประธานประเทศลาวก็คือไอ้แอหรือว่าสหายแอหรือว่าท้าวแอเนี่ยชื่อเล่นของมันนะครับเป็นคนที่จับมือร่วมกันกับทางฝั่งของหลานไอ้ฮุนเซนคนนี้นะครับ มาทำธุรกิจพวกนี้ร่วมกัน ขนสินค้าผ่านแดนในการฟอกเงินดำให้เป็นเงินขาวนะครับมันทำร่วมกัน แล้วไอ้หลานของไอ้ฮุนเซนคนนี้แหละครับทุกวันนี้เนี่ยมันก็ได้มามีเมียเป็นลูกหลานของผู้หลักผู้ใหญ่ในทางฝั่งของประเทศลาว แล้วตอนนี้นะครับพี่น้องรู้ไหมครับว่าไอ้หลานของไอ้ฮุนเซนตัวนี้ผมต้องขออภัยนะครับพี่น้องครับผมจำชื่อไอ้หลานของไอ้ฮุนเซนคนนี้ไม่ได้ จำชื่อไม่ได้จริงๆครับผมต้องขออภัยด้วยครับหลานไอ้ฮุนเซนคนนี้ทุกวันนี้มันได้รับการแต่งตั้งจากผู้นำของประเทศลาวนะครับ ให้เป็นที่ปรึกษาทางด้านเศรษฐกิจของประเทศลาว เมื่อเป็นอย่างนี้แหละครับพี่น้องครับไอ้หลานของไอ้ฮุนเซนคนนี้ก็ได้มาร่วมมือจับมือกันกับลูกชายของหลานประธานประเทศของประเทศลาวเนี่ยเข้ามาในการที่จะมาติดต่อหาซื้อสินค้าจากทางฝั่งของประเทศไทยนะครับโดยการที่มันได้ใช้เครื่องบินส่วนตัวนะเป็นเครื่องบินเจ็ตนะครับที่เขาเรียกว่า Honda Jet นี่นะครับบินจากเวียงจันทร์นะครับมาลงที่ดอนเมือง ทุกเดือนครับเดือนหนึ่งหลายรอบนะครับถ้าพี่น้องเนี่ยสงสัยว่าสิ่งที่คุณกะเพราพูดจริงหรือว่าพูดเท็จนำข่าวพวกที่มาปั่นมาอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่คุณกะเพราพูดมาเนี่ยมันสามารถเช็คได้พี่น้องก็ไปเช็คดูเลยครับในสนามบินดอนเมืองเนี่ยมันบินเครื่องบิน Honda Jet ของมันเนี่ยมันลงที่สนามบินดอนเมืองแล้วมันไปเช่าอยู่ที่โกดังไหนไปเช่าที่เก็บเครื่องบินโกดังไหนไปจอดอยู่ตรงไหนเนี่ยสามารถไปเช็คได้เลย เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันสามารถตรวจสอบได้ ว่าคุณกะเพราไม่ได้ปั่นข่าวพวกนี้ออกมา นี่แหละครับพี่น้องครับมันจึงเป็นสาเหตุหลักว่าเมื่อทางฝั่งของประเทศเขมรเกิดอดอยากปากแห้งแล้วสินค้าข้ามจากทางฝั่งไทยไปหาฝั่งเขมรไม่ได้ ไอ้กลุ่มขบวนการกลุ่มนี้นะครับที่มันเป็นการร่วมมือกันในระหว่างเขมรลาวและก็คนไทยบางกลุ่มบางพวกซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยได้ร่วมมือกันในการที่จะมาตกลงซื้อขายสินค้ากันแล้วก็นำสินค้าเนี่ย ผ่านไปทางด่านชายแดนไทยลาวแล้วก็เข้าไปในประเทศลาวแล้วก็ผ่านไปในด่านหนองนกเขียนลำเลียงเป็นขบวนยาวเหยียดนะครับเป็นกิโลเลยเข้าไปจำหน่ายในพื้นที่ทางฝั่งของประเทศเขมรเพื่อที่จะให้เขมรมันมีกินมีใช้ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็เป็นเรื่องของภัยความมั่นคงของพื้นแผ่นดินไทยด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เขมรกับไทยมันรบกัน ครับแล้วทางฝั่งของประเทศไทยเนี่ยปิดด่านเพื่อที่จะให้ทางฝั่งไทยไม่มีการส่งสินค้าไปจำหน่ายในประเทศเขมร มันก็เลยทำให้กลุ่มคนพวกนี้มันมีการวางแผนกันในเรื่องนี้ครับมาติดต่อซื้อขายกัน เพราะฉะนั้นแล้วนี่มันเป็นเรื่องของความมั่นคงของผืนแผ่นดินไทยเป็นความมั่นคงของประเทศไทย ก็ขอให้พี่น้องช่วยกันพิจารณาดูกันเอาเองนะครับสิ่งที่คุณกะเพราพูดมามันน่าเชื่อถือเพียงใดแล้วมันเป็นเรื่องที่มันสมควรที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาหรือไม่ นี่คือสิ่งที่ผมได้นำมาพูดให้ฟังนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องได้ไปพิจารณาดูเอาเองนะครับว่า ประเทศไทยสมควรที่จะทำแบบนี้หรือไม่นะครับนี่คือเรื่องแรกที่ผมเล่า แล้วเรื่องต่อมาเป็นเรื่องที่สองก็คือเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิด ซึ่งเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดนี่ครับพี่น้องรู้ไหมครับว่าประเทศเขมรเนี่ยตามที่เราได้รับทราบข้อมูลข่าวสารมาก็คือประเทศเขมรเนี่ยมันได้รับการบริจาคเงินจากประเทศนั้นประเทศนี้มานะครับประเทศนั้นบ้างประเทศนี้บ้างนะครับในการที่จะเอาทุนเนี่ยมามอบให้กับทางฝั่งประเทศเขมรในการที่จะเก็บกู้ทุ่นระเบิดโดยทางฝั่งของไทยเนี่ยก็ได้มีการส่งตัวแทนนะครับส่งคณะ EOD เนี่ยไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดให้กับทางฝั่งของเขมรด้วยแต่พี่ๆน้องเห็นไหมครับว่าในห่วงที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยกับประเทศเขมรเนี่ยมันมีข้อ ขัดแย้งกันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิด ก็เพราะหน่วยทหารของไทยหน่วยตำรวจของไทยนะครับที่เป็นตำรวจชุด EOD เนี่ยที่จะเดินทางเข้าไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนไทยเขมรเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าทางฝั่งของเขมรเนี่ยไม่ยอมที่จะให้เก็บกู้ทุ่นระเบิดไม่ยอมที่จะให้เก็บกู้ทุ่นระเบิดเลยครับ เพราะมันมีเหตุผลกลอะไรต่างๆมากมายเพราะไอ้คนที่มาวางทุ่นระเบิดก็คือไอ้ทางฝั่งของเขมรเอง แล้วเมื่อทางฝั่งของไทยรบกันกับทางฝั่งของเขมรทางฝั่งของไทยต้องการที่จะให้ทางฝั่งของเขมรเนี่ยมาร่วมกันในการที่จะมาเก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมกันเขมรไม่ยอมทำเขมรไม่เอาด้วย เพราะถ้าเกิดว่ามันมาเก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมกันมันยอมตกลงร่วมกันนี่แหละครับพี่น้องครับมันก็จะทำให้เป็นการประณามตัวเองเลยว่ามันเป็นคนวางเองแล้วงบประมาณต่างๆที่มันได้รับการบริจาคมาเนี่ยมันก็จะทำให้เป็นการขายขี้หน้าคนทั้งประเทศว่าไอ้เงินที่มันได้รับบริจาคมาเนี่ยเป็นจำนวนมากมายเป็นพันๆล้านเนี่ยมันไม่ได้เอามาเก็บกู้ทุ่นระเบิดแต่มันเอามาซื้อทุ่นระเบิดเพื่อที่จะเอามาวางดักทหารของไทย มันก็เลยต้องไม่ให้การร่วมมือซึ่งเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะครับพี่วิงครับความลับความจริงต่างๆเหล่านี้ผมจะนำมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าในอดีตเนี่ยในทางฝั่งของประเทศเขมรเนี่ยมันเป็นประเทศที่เกิดสงครามภายในกันเกิดขึ้นแล้วพอเกิดสงครามภายในกันเกิดขึ้นมันทำให้มีการแบ่งกลุ่มแบ่งฝ่ายแบ่งพรรคแบ่งพวกกันแล้วแต่ละกลุ่มแต่ละฝ่ายต่างก็ได้นำกับระเบิดมาวางไว้เกลื่อนทั่วทั้งแผ่นดินเขมรครับเมื่อเป็นอย่างนี้แหละครับพี่น้องครับมันจึงเปิดช่องเปิดโอกาสให้กับบรรดากลุ่ม NGO นะครับซึ่งกลุ่ม NGO เนี่ยเป็นกลุ่มที่จะเข้ามาให้การสนับสนุนในด้านของเงินในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในด้านเงินทุนนี่นะครับแล้วกลุ่ม NGO พวกนี้มันก็จะไปตลบตะแลงไปหลอกลวงไปขอรับบริจาคเงินจากทางฝากฝั่งประเทศนั้นบ้างประเทศนี้บ้างนะครับเพื่อจะเอามาเก็บกู้ทุ่นระเบิดโดยมันอ้างว่ามันจะเอามาเก็บกู้ทุ่นระเบิดแล้วเมื่อเป็นอย่างนี้นะครับพี่ครับไอ้กลุ่ม NGO พวกนี้เนี่ยมันก็จะเล็งเลยครับว่าประเทศไหนที่มันสมควรที่จะไปทำงาน และประเทศกลุ่มประเทศนี้แหละครับพี่น้องครับที่มันเล็งไว้ก็คือประเทศที่มันมีสงครามมันเพิ่งจบจากสงครามเพราะกลุ่มประเทศพวกนี้มันจะมีระเบิดเยอะแยะมากมาย เมื่อมันเป็นอย่างนี้แหละครับพี่น้องมันก็เลยต้องส่งตัวแทนเข้ามาเจรจากับทางผู้หลักผู้ใหญ่ของประเทศนั้นนะครับอย่างประเทศเขมรอย่างเงี้ยประเทศลาวเนี่ยประเทศพม่าเนี่ย ซึ่งกลุ่มประเทศเหล่านี้ล้วนแต่มีระเบิดแล้วเมื่อมันมาตกลงมาคุยกันเรื่องแล้วนะครับไอ้กลุ่ม NGO พวกนี้แหละครับมันก็จะไปหางบประมาณมาเพื่อที่จะเอามาโยนให้กับบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศพวกนี้นะครับมีการตั้งกองทุนขึ้นมาแต่สิ่งที่มันทำเนี่ย มันไม่ได้ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับเพราะมันทำแล้วมันก็หวังผลประโยชน์โดยการที่มันได้มาติดต่อประสานงานเรียบร้อยแล้วมันก็เลยมีการตกลงกันเลยครับว่าถ้าเกิดว่ามันได้ของเงินเก็บกู้ทุ่นระเบิดมาเนี่ยมามอบให้แล้วเนี่ย สมมติว่ามันให้มา100เนี่ยกลุ่ม NGO เนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณเอาไป 70% แล้ว 30% คุณต้องเอาคืนมาให้เรา เพราะ เงินพวกนี้เราเป็นคนไปขอให้คุณมา เพราะฉะนั้นแล้วเงิน100คุณต้องคืนให้เรา30 บาท นี่คือสิ่งที่มันเป็นการตกลงกันในระหว่างกลุ่ม NGO กลุ่มพวกนี้นะครับที่มันอาศัยความทุกข์ยากลำบากของคนทั้งแผ่นดินประเทศนั้นประเทศนี้ที่มันมีสงครามเนี่ยเอาความทุกข์ยากลำบากพวกนี้ไปหลอกเอาเงินชาวโลกมาเป็นจำนวนมากแล้วก็เอาเงินที่มันได้รับบริจาคมาเนี่ยมาเป็นการแบ่งผลประโยชน์ร่วมกันกับผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศนั้นประเทศนี้แหละครับ มันก็เลยเป็นธุรกิจไปเลยนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ให้ยกตัวอย่างดูตัวอย่างง่ายๆนะครับไอ้เงินทุนที่ทางฝั่งของพวกกลุ่ม NGO เนี่ย มันได้ไปขอรับบริจาคมาให้กับทางฝั่งของเขมรเนี่ยแต่ก่อนนะครับผมจะนำความลับมาเล่าให้ฟังเป็นความจริงนะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ย ทหารเขมรมันแตกแยกกันประเทศเขมรมันแตกแยกกันแล้วพอประเทศมันสงบเนี่ยมันก็ได้มีการจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมาแล้วก็มีกษัตริย์เป็นประมุขเหมือนเดิมอย่างเจ้านรมสีหนุ และเจ้านรมสีหนุเนี่ยครับพี่น้องก็ได้มีคนคนหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นคนที่สนิทกับเจ้านรมสีหนุเป็นอย่างมาก เป็นคนที่ตรงฉินในด้านของเงินเงินทองทองนี่แหละครับเจ้านรมสีหนุก็เลยแต่งตั้งคนนี้นะครับเป็นหัวหน้าทีมเป็นหัวหน้าเป็นผู้บริหารในการที่จะมาเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพราะว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ไปเรียนจบหลักสูตรการเก็บกู้ทุ่นระเบิดมาจากสหประชาชาติครับเรียนมาเพื่อที่จะมาเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นแผ่นดินเขมรนั่นแหละครับเพราะพื้นแผ่นดินเขมรนี่มันเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยกับระเบิด เมื่อเป็นอย่างนี้แหละครับพี่น้องครับเจ้าสีหนุก็เลยไว้ใจคนคนนี้เป็นอย่างมากให้เป็นผู้บริหารให้เป็นผอ.ให้เป็นอะไรต่างๆหัวหน้าทีมนั่นแหละครับในการที่จะควบคุมในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในการจะควบคุมดูแลเรื่องงบประมาณต่างๆเนี่ยที่ได้รับบริจาคมาจากกลุ่ม NGO นี่ครับปรากฏว่าพอกลุ่ม NGO เนี่ยมอบเงินบริจาคมาให้แต่ละปีแต่ละปีเป็นพันๆล้านเนี่ย มันเลยทำให้ทางฝั่งของไอ้ฮุนเซน กับทางฝั่งของไอ้จาระเม็ดหรือว่าไอ้ฮุนมาเน็ตเนี่ยสองพ่อลูกตระกูลฮุนเนี่ย มันต้องการที่จะไปแย่งเอาเงินพันกว่าล้านที่ทางฝั่งของประเทศเขมรที่ทางฝั่งของเจ้ารณรงค์ศรีหนุเนี่ยได้รับบริจาคมามันต้องการที่จะไปเบิกเงินพวกนี้แหละครับ มาเป็นสมบัติของมัน เมื่อเป็นอย่างนี้แหละครับพี่ๆครับบรรดาลูกหลานของไอ้ฮุนเซนนะครับทั้งไอ้ฮุนมาเน็ตไอ้ฮุนมานีไอ้ฮุนมาเน็ตไอ้ฮุนมานานี่แหละครับมันก็ต้องการที่จะไปผลาญเงินพวกนี้ มาเป็นสมบัติของมัน มันก็เลยไปร้องขอเพื่อที่จะแย่งเอาเงินตัวนี้มา ขออนุมัติเงินตัวนี้ออกมาใช้เป็นเงินส่วนตัว เมื่อเป็นอย่างนี้แหละครับพี่น้องครับทางฝั่งของคนที่ควบคุมดูแลเงินจำนวนนี้อยู่เนี่ยก็คือคนที่ทางกษัตริย์ศรีหนุเนี่ยเป็นคนไว้ใจมากไม่ยอมครับไม่ยอม เพราะเขารู้ว่าถ้าเกิดว่าเบิกเงินจำนวนเป็นพันพันล้านเนี่ยมาให้กับตระกูลฮุนใช้เนี่ยมันจะไม่เอามาเก็บกู้ทุ่นระเบิดครับ ก็เลยไม่ให้ พอไม่ให้เท่านั้นแหละครับพี่น้องครับมันทำให้ตระกูลฮุนเกิดความเกลียดแค้นโกรธแค้นเป็นอย่างมากก็เลยต้องส่งคนเนี่ยไปลอบยิง คนคนนี้นะครับไปลอบยิงคนตรงฉิงคนนี้เนี่ยในระหว่างที่กำลังกินข้าวกับลูกกับเมียอะไรครับที่บ้านไปลอบยิงจนทำให้คนคนนี้ตาย พูดง่ายคือตุยในตอนขณะกินข้าวเลยครับเมื่อเป็นอย่างนี้นะครับทำให้ลูกเมียที่รอดตายมาได้ก็เลยต้องหลบหนีออกมาอยู่ในประเทศไทยหนีเอาตัวรอดมาอยู่ทางประเทศไทยแล้วครับ พอมาอยู่ที่ประเทศไทยก็คนไทยก็ดูแลนี่นะครับคนไทยดูแลเป็นอย่างดีแล้วคนที่เป็นเมียคนที่รอดชีวิตมาก็ไปหนีไปบวชชีครับพอไปบวชชีเนี่ยแล้วต่อมาพอเรื่องราวมันสงบลงมาเนี่ยก็เลยสึกจากบวชชีแล้วตอนนี้ก็ได้เดินทางออกนอกประเทศไปอยู่ในประเทศที่3เพื่อความอยู่รอดปลอดภัยของตัวเอง ซึ่งในระหว่างที่ตัวเองเข้ามาอยู่ในพื้นแผ่นดินไทยทางเจ้านรมศรีหนุก็เดินทางเข้ามาเยี่ยมเยียนดูแลเป็นประจำนะครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดความวุ่นวายความสับสนในพื้นแผ่นดินเขมรเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดซึ่งมันเป็นการที่ทำให้ไอ้ฮุนเซนกับไอ้ฮุนมาเน็ตเนี่ยมันได้เงินที่มันได้รับบริจาคมาเป็นเงินต่อปีเป็นพันๆล้านเนี่ยมันอยู่บนกองเงินกองทองที่มันหลอกเอามาจากประเทศอื่นที่เขาต้องการที่จะบริจาคมาให้ มันก็เลยทำให้การที่ทางฝั่งของทางฝั่งไทยยื่นเรื่องเสนอไปให้กับทางฝั่งของเขมรในการที่จะมาเก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมกันเนี่ยทางฝั่งของเขมรมันก็เลยไม่ยอมในการที่จะเข้ามาร่วมมือด้วยเกิดจากสาเหตุที่ว่าถ้าเกิดว่ามันมาร่วมมือด้วยมันก็จะเป็นการประจานขายขี้หน้าของมันว่าไอ้เงินที่มันได้มาเป็นพันๆล้านเนี่ยจากต่างประเทศทั่วโลกเนี่ยมันไม่ได้เอามาเก็บกู้ทุ่นระเบิดแต่มันเอาเข้ากระเป๋าตัวเองของมัน มันก็เลยไม่ทำตามครับพี่น้องครับ แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับไอ้กลุ่มคนที่มันโอ้มันหวังผลประโยชน์เนี่ยอย่างกลุ่ม NGO เนี่ยที่มันไปขอรับบริจาคเงินเนี่ย มันเป็นกลุ่มที่ คนไทยเนี่ย อาจจะมองว่ากลุ่ม NGO นี่ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นะครับแต่ความเป็นจริงไอ้กลุ่ม NGO เนี่ยไอ้กลุ่มเนี่ยเป็นกลุ่มที่มันไม่ดีเลย และไอ้กลุ่ม NGO กลุ่มนี้นะครับมันก็จะมาผูกสัมพันธ์ทำไมตีกันกับพรรคการเมืองคนไทยบางกลุ่มบางพวกนะครับให้พรรคการเมืองไทยบางกลุ่มบางพวกนี้ครับพวกนี้มาโปรโมทมาหางาน เพื่อที่จะเอาเงินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดหรือว่าเพื่อที่จะไปขอรับบริจาคเงินจากสหประชาชาติกับพวกเกี่ยวกับการตั้งศูนย์อพยพคนที่อพยพหนีภัยสงครามมาไอ้กลุ่ม NGO กลุ่มนี้มันก็จะมาจับมือร่วมกันกับบรรดานักการเมืองไทยบางกลุ่มบางพวกนี่แหละครับพี่น้องครับมาเอาเงินบริจาคกลุ่มนี้เพื่อที่เอาเงินบริจาคนี่แหละครับมาแบ่งสรรปันส่วนมาแบ่งผลประโยชน์ร่วมกันไอ้กลุ่มคนกลุ่มนี้มันก็จะไปหาพวกนักศึกษานี่ครับซึ่งเป็นนักศึกษาที่โอ้มีความฉลาดน้อยเนี่ยหรือว่าฉลาดมากเกินเนี่ยเอากลุ่มนักศึกษาพวกนี้แหละครับมาเป็นเครื่องมือในการที่จะไปเรียกร้องขอรับบริจาคไปยืนอุ้มกล่องบริจาคในมุมนั้นมุมนี้ของเมืองในห้างนั้นห้างนี้แหละครับในการที่จะมาช่วยกัน เพื่อที่จะขอรับบริจาคเงินเป็นการสร้างภาพนะเป็นการสร้างภาพขอรับบริจาคเงินเนี่ยมาสนับสนุนให้กับบรรดาศูนย์อพยพในที่ต่างๆแล้วมันก็รวมไปถึงการที่ทางฝั่งของประเทศที่มันมีระเบิดด้วย ไอ้กลุ่มคนพวกนี้นะครับมันก็จะเป็นกระบวนการการหลอกลวงให้นักศึกษาคนที่ฉลาดมากเกินพวกนี้ มาเป็นเครื่องมือของมันในการที่จะมาเรียกร้องมาการสร้างภาพ เพื่อที่จะให้มันได้สื่อออกไปสู่สายตาชาวโลกแล้วชาวโลกก็จะได้เห็นภาพพวกนี้มันก็จะได้มีการนำเงินมาบริจาคไอ้กลุ่มคนที่นำเงินมาบริจาคเพื่อที่จะให้บริจาคเก็บกู้ทุ่นระเบิดบริจาคให้กับบรรดาศูนย์อพยพพวกนี้เขาต้องการที่จะบริจาคอยู่แล้วนะครับเขาไม่สนใจแล้วว่าไอ้เงินจำนวนนี้คุณจะเอาไปบริจาคยังไงนะครับเขาไม่สนใจคุณจะเอาไปใช้ยังไงเขาไม่สนใจแต่ เมื่อนำมาบริจาคแล้วไอ้กลุ่มคนพวกนี้กลับแสวงผลประโยชน์จากเงินบริจาค จากกลุ่มประเทศพวกนี้แหละครับมันจึงเป็นกลุ่มขบวนการขึ้นมาแล้วไอ้ฮุนเซนเราก็เห็นอยู่ทุกวันนี้มันเอาเงินบริจาคการเก็บกู้ระเบิดที่เขาบริจาคมาให้มาเป็นสมบัติส่วนตัว นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วครับเรื่องราวต่างๆที่ผมได้นำมาพูดนำมาคุยเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่มันเป็นความลับจากทางฝากฝั่งของเขมรได้นำมาพูดมาแชร์ให้ฟัง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้องท่านไหนที่ฟังคุณกะเพราแล้วจะเชื่อก็สุดแล้วแต่ท่านไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่ท่านถ้าพี่น้องท่านไหนที่เชื่อแล้วก็ขอให้ช่วยกันแชร์ไปเยอะๆครับแชร์ไปมากๆหรือว่า